มารู้จักกับฟีเจอร์ใหม่นะครับ ตัวช่วยที่ทำให้การดันประกาศของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ ควบคุมได้ด้วยปลายนิ้วนะครับ กับฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Intelligent Boost หรือว่าระบบดันประกาศอัจฉริยะนะครับ บนเว็บไซต์ livinginsider dot com และแอป LivingStock นะครับ ที่เราได้วางระบบมาให้คุณแล้วครับ เริ่มแรกนะครับให้เราเข้ามาที่หน้าประกาศของคุณนะฮะ จากนั้นนะครับให้กดปุ่มคำสั่งดันประกาศครับ สเต็ปที่สองนะครับให้เลือกคำสั่งระบบอัจฉริยะครับ สเต็ปที่สามนะครับให้เราเลือกจำนวนวันที่เราต้องการจะดันประกาศนะครับ ก็จะมี สาม วัน เจ็ด วัน สิบห้า วัน แล้วก็ สามสิบ วันครับ จากนั้นสเต็ปที่สี่นะครับให้คุณเลือกจำนวนเครดิตที่ใช้ในการดันประกาศนะครับ โดยที่ระบบ Intelligent Boost เนี่ยก็จะแสดงผลให้คุณเห็นแล้วนะครับว่าจำนวนเครดิตเท่านี้จะสามารถแสดงผลให้เห็นได้กี่ครั้งต่อวันนะครับแม่อัจฉริยะจริงๆครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีไอคอนแนะนำนะครับที่แสดงถึงประสิทธิภาพในการดันประกาศของเรานะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไปอีกครับหรือถ้าคุณอยากจะระบุจำนวนเครดิตเองนะครับก็สามารถทำได้นะครับในช่องระบุจำนวนด้านล่างได้เลยครับ เห็นไหมครับง่ายๆเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับก็สามารถดันประกาศได้แล้วนะครับรวดเร็วทันใจไม่ยุ่งยากไม่ต้องเสียเวลานะครับแถมคุมงบได้ง่ายๆกับระบบดันประกาศอัจฉริยะ Intelligent Boost ครับ